ที่ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้คือจุดชมวิวที่มีชื่อเสียงในระดับโลกนะครับ ซึ่งอยู่ในจังหวัดพังงาประเทศไทยนั่นเองครับ สวัสดีครับทุกคนผมมิสเตอร์ Mua Mark นะครับ วันนี้ Mua Mark เนี่ยพาคุณมาที่เสม็ดนางชีจังหวัดพังงา ถือเป็นจุดชมวิวที่หลาย ๆ คนให้การยอมรับในระดับโลกว่าสวยงามมากที่สุดนะครับ การจะไปชมวิวที่จุดที่สวยที่สุดนะครับ เราจะต้องขึ้นไปที่เสม็ดนางชีบูติกนะครับ ซึ่งเป็นที่พักที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในจังหวัดพังงา และบังเอิญว่าตำแหน่งที่ตั้งตรงนั้น เป็นตำแหน่งที่ตั้งที่มีจุดชมวิวสวยที่สุดในอ่าวพังงาครับ เป็นสวรรค์ของคนรักธรรมชาติ และวิวนี่หลักร้อยล้านเลยทีเดียว การเดินทางขึ้นมานะครับ เราอาจจะขับรถขึ้นมาเองก็ได้ หรือนั่งรถสองแถวก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะมาที่ ตัวเสม็ดนางชีบูติกเนี่ยเราจะมีค่าเข้า 150 บาทนะครับ โดยค่าเข้าตรงนี้ก็จะมาเป็นส่วนลดของค่าเครื่องดื่มและอาหารได้นะครับ ก่อนที่ผมจะเดินทางมาก็ได้ข่าวนะครับว่าสำหรับวิวที่นี่เนี่ยคือดีมากแล้วก็ร้านอาหารเนี่ยได้คะแนนสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นมิสเตอร์โมมาร์กก็เลยจะขออนุญาตมาลองพิสูจน์ที่นี่นั่นเองครับผม และนี่คือคาเฟ่ของเขานะครับที่อยู่ในจุดชมวิวที่สวยที่สุดสำหรับใครที่ยังไม่ขึ้นหรือลังเลอยู่นะครับ ขออธิบายแบบนี้นะครับ เมื่อคุณเดินมาถึงจุดนี้ปุ๊บคุณจะรู้สึกเลยครับว่าวิวมันสวยมากและคุ้มค่ากับการเดินทางขึ้นมามาก ๆเลยนะครับ ร่วมกับทานสลัด แล้วก็อาหารแบบเบาๆนะครับ ชิมกาแฟไปบ้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อสัมผัสบรรยากาศในจังหวะที่หมอกกำลังลงระหว่างทานไปด้วย ผมจะบอกเลยครับว่าลมเย็นๆที่พัดมาเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่าอาหารเนี่ยอร่อยขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าบรรยากาศที่ดีส่งเสริมการทานอาหารให้ดูอร่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ จุดเด่นๆนะครับ หรือภาพรวมที่คุณจะต้องมาถ่ายรูปที่นี่นั่นก็คือหนึ่งเลยครับทิวทัศน์ของที่นี่คือระดับโลกนะครับ คือจุดเด่นตรงนี้คือแบบวิวพาโนรามาของหมู่เกาะหินปูนในอ่าวพังงาทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคล้ายๆฉากฉลามเลยนะครับ ใครๆก็จะมาที่นี่โดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ขึ้น หรือช่วงที่มีแสงแดดกำลังสาดส่องผืนน้ำนะครับ แต่มิสเตอร์โมมาร์กมาเนี่ยจังหวะเนี่ยแดดกำลังอ่อนๆนะครับ แต่เราเห็นหมู่เกาะแล้วก็เมฆหมอกนะครับในจังหวะที่กำลังทานข้าวอยู่นะครับ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับ ในขณะเดียวกันนะครับต้องบอกเลยว่าด้วยบรรยากาศแบบนี้นะครับมิสเตอร์โมมาก็โชคร้ายนะครับ พอหมอกมาปุ๊บฝนตามมาด้วยครับ ก็ได้สัมผัสบรรยากาศไปอีก feeling นึงนะครับ คือ feel ที่ต้องกินหลบอยู่ด้านใน ชมพาโนรามาแบบหมอกๆครับผม เพราะฉะนั้นถ้ามาเนี่ยเพื่อไม่ให้ผิดพลาดเนี่ยแนะนำให้ดูตัวของ พยากรณ์อากาศก่อนเลยนะครับ ไม่งั้นคุณจะเจอแบบมิสเตอร์โมมาร์กแต่เมื่อคุณรอถึงขั้นฝนหยุดตกครับ และหมอกกำลังค่อยๆหายไปครับ คุณก็ได้ชมบรรยากาศทิวทัศน์อีกหนึ่ง feeling นะครับของเสม็ดนางชีที่อยู่ในจุดสูงสุดนั่นเองครับ มิสเตอร์โมมาร์กเป็นสายที่วางแผนน้อยในการเดินทางนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นความผิดพลาด แล้วก็ ความจริงแบบ real ๆนะครับ ให้ดูเลยว่าการจะมาที่นี่เมื่อคุณจะเดินทางมาคุณต้องเช็คพยากรณ์อากาศก่อนทุกครั้งนะครับเพราะที่นี่ยังมีอีกหลาย ๆ จุดที่คุณจะเดินได้อย่างเช่นสกายวอล์คครับคืออันเนี้ยก็สวยมากนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดคุณได้เดินในจุดที่เป็นสกายวอล์คพร้อมชมวิวไปด้วย ผมบอกเลยครับว่ามันจะฟินเป็นพิเศษนะครับ เวลามาที่นี่คุณอย่าเร่งรีบครับ ให้คุณได้ค่อยๆ สัมผัสประสบการณ์และเสน่ห์จากพังงาอย่างเต็มที่ และผมบอกเลยครับว่าพังงาของประเทศไทย สวยงามและก็น่าเที่ยวไม่แพ้ที่ใดในโลกเลยครับ และนี่ก็คือพังงาครับเสม็ดนางชีที่ชาตินี้คุณต้องมาสักครั้งครับ สวัสดีครับ